บทสรรเสริญพระคุณพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ นะโมไต่ซื้อ ไต่ปุยกิวโคกิวหลัง กวงไตเหลงกัม กวงสีอิมผูสัก กราบ นะโมไต่ซื้อ ไต่ปุยกิวโคกิวหลัง กวงไตเหลงกัม กวงสีอิมผูสัก กราบ นะโมไต่ซื้อ ไต่ปุยกิวโคกิวหลัง กวงไตเหลงกัม กวงสีอิมผูสัก กราบ นะโมฮุก นะโมฮวย นะโมเจง นะโมกิวโคกิวหลัง กวงสีอิมผูสัก ทั้งจี้โต โอม เกียรอหวดโต เกียรอหวดโต เกียอหวดโต ลอเกียโหดโต ลอเกียหวดโต ซาพออเทียงลอซิง ตีลอซิง นางลีลัง ลังลีซิง เจ็กเฉียกใจเอียงหวยอุยติง นะมอหมอ ปอเยีย ปอลอบิก กราบ